อย่าหยุดสวย ต่อให้มีผัวแล้วอะ สวยไง เราไม่ได้ไปสวยเพื่อหาผู้ชายนะเว้ย เราสวยให้ผัวเรามองคนเดียว มันจะได้ไม่ต้องไปมีเมียน้อย เออ เป็นผู้หญิงอะเนาะ ไม่สวย ไม่สวยใครจะมอง เราเนี่ยแหละต้องมอง เพราะเรารักตัวเราเองเว้ย ไม่ได้ให้ใครมารัก ต่อให้ผัวมันจะไม่รักนะ เราก็รักตัวเองเพราะเราสวย คนสวยอ่ะเขาจะนั่งตรงไหนเขาจะยืนตรงไหนก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูแลผิวหน้าของเรากันด้วยนี่เลยค่ะ นี่ มิสทีน เนเชอรัล มาสเฟเชียลมาสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการมาร์กหน้ากันนะคะทุกคนเดี๋ยวคือเขาบอกว่าเนื้อครีมของเขาอะเป็นสกัดจากโคลนโดยเฉพาะนะคะ แต่เป็นโคลนธรรมชาตินะ ไม่ใช่โคลนที่อยู่ตามท้องนาไม่ไม่เอานะคะ ก่อนอื่นนะเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บลูกผมทุกอย่างให้หมดกันนะคะ แล้วก็ค่อยทำการมาร์กหน้า โอเค เราจะมาตั้งแต่รอบแก้ม จมูก มาร์กไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นรอบดวงตานะคะเพื่อนๆ นี่ช่วงทีโซนเนี่ยคือเย็นน่ะ สบายผิวมากเลยเหมือนแบบ เราไปทำสปาที่แบบโอ้โห คือไม่ต้องไปทำแพงเลยนะ ในช่วงวันหยุดน่ะ หาเวลาว่างดูแล ผิวหน้าของเราด้วย ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกนะ นี่เราก็จะมาทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจาก ห้าถึงสิบ นาทีที่เรามาทิ้งไว้จะเป็นยังไง เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ด้วยใบหน้าที่แบบว่าโอ้โหมันโล่งสบายมากเลยอะเหมือน ผิวเราได้เปิดรับออกซิเจนเลยนะเพื่อนๆด้วยนี่เลยจ้า มิสทีน เนเชอรัล มัดเฟเชียลมาสคือผิวมัน โล่งสบายไม่มีความหนักหน้าเลยนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่สาวมิสทีนนะคะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะหรือ ร้านขายเครื่องสำอางนะคะก็เนี่ยนะจ้าไปหาซื้อกันมา มาร์กหน้าดูแลผิวของเรานะกันนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปก่อนนะจ๊ะอ๋อและอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะหรือถ้าให้ดีก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ